มาแล้ว
ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรนะคะ แต่ว่ารู้แต่ว่า เป็นอะไรที่สวยงามมากหลงไหลเลยอะ อุ้ยเบบีทำไมนั่งน่าสงสารจังเลยคะ เบบี้ทำไมนั่งน่าสงสารจังเลยลูก เป็นอะไร เบบี้ของแม่เป็นอะไรกะ เป็นอะไรเนี่ย เบบี้ bye bye ไปแล้วนะ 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 หลงไหลมาก เขามีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ ชื่อต้นอะไรเนาะ สวยงาม สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาชมดอกไม้สวยๆนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย เอาผาอะไรนะเอาผาพูดว่าอะไรนะคะ ชื่นอะไรนะคะ
ชื่อได้
ชื่นใจ เขาอาจจะชอบพูดคำนี้เลย เขาอาจชอบดอกไม้สวยๆก็จะว่าชื่นใจไหนคนนี้ คนนี้
เว้
คนนี้ก็มาด้วยนะคะ สวยมา
เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆ
ก นะ
แล้วก็ไปเปลี่ยนชุด ปั่นจักรยานรับลมชมวิวในหมู่บ้านของเราค่ะ พี่ต้าเลิกเรียนมาทันถ่ายรูปด้วยกันพอดีเลย
ค่ะ
ค่ะ
หนูชื่อว่าหวาค่ะ โอ้ยจุ๊บจุ๊บได้เหรอ <laughs> มีแถมจุ๊บจุ๊บโอเคว่าหวาวันนี้เราจะไป
ไป
ดูชม
ไป
ดูแลไปชมดอกไม้ใช่ไหมคะ ชมดอกไม้ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ข้างหลังเรานี่ก็ดอกไม้สวยงามมากเลยเห็นไหมคะ
ฉันนั่งเลย
สวยงามมากเลย นี่ให้ดูกัน โอเคไหม อุ้ยหาว <laughs> มีหาวด้วย ไป โอเค ก็ปั่นจักรยานอยู่นะตอนนี้แมลงวันตอม ปั่นจักรยานชมวิวอ่ะให้ดูว่าหวานแล้วกันว่าหวานน่ารัก เอา อ่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อย Why do you เอาทำดีๆหน่อย มันไม่สวย ทำดีๆหน่อย ฟันหยอ ว่าหวาฟันหยอใช่ไหม เยี่ย ปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านนะคะ สนุกมากเลยค่ะ อุ้ย มีจามด้วยเมื่อกี้หาวตอนนี้จามอีก คนคนนี้นี่ จุนจุน โอ้ย <laughs> ตกหลุม
นี่เจน
เดี๋ยวจะตก เดี๋ยวมันจะตก จับดีๆ จะมาเดินอะไร ไหนว่าจะกลับบ้านแล้ว
ได้จากบ้าน
เนี่ย
น่
เหนื่อย เหนื่อยอะไร ฉันเป็นคนปั่น เธอเป็นคนนั่ง เธอจะเหนื่อยอะไรเนี่ย เหนื่อยอะไรเนี่ย ฮะ เหนื่อยอะไร เหนื่อยอะไร ก็เหนื่อยได้ แต่ไม่ต้องเหนื่อยใจ ถ้าเหนื่อยใจนี่มัน ไม่อยากทำอะไรเลยเนาะ
ไป ออกไปแล้ว เปียว เปียว
เจอละ ถึงละ ถึงละ เดี๋ยวพาวนกลับมา ที่เป็นสวยๆงามๆเนี่ย
เปียว
เปียว
เปียว เปียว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 
ดอกไม้สวยมาก สวยจริงๆ อยากให้ดู นี่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า อะไรของหวา <laughs> เล่นกับเสียงสะท้อนเวลาที่เขาตะโกนแล้วก็หวา นี่สวยจังอ่ะ ซากุระเมืองไทยได้เลยนะเนี่ย